สวัสดีครับ พบกับผม artwan Channel นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมใช้เสียงของตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ระบบ จองเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์คนชรานะครับ เฉลิมราชกุมารีหลวงพ่อลำใยอุปถัมภ์นะครับ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ระบบนี้เป็นระบบเว็บแอปพลิเคชันนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าเว็บแอปนะครับ ซึ่งรองรับอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ ที่มีเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์คือ Google Chrome Firefox หรือว่า Internet Explorer หรือแม้แต่ก็ค่ายอื่นๆ ก็จะมีอีกอีกหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับ Safari หรือว่าแบรนด์ที่ทุกท่านเคยใช้นะครับ อ่ามาเริ่มกันที่ตัวระบบนะครับ ระบบนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อนะครับ เอ่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับสำหรับผู้ที่สนใจจองเลี้ยงให้กับผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์คนชรานะครับ เป็นการเพิ่มช่องทางนั่นเองนะครับ แล้วระบบนี้ทำงานยังไงนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็เข้ามาที่ตามลิงก์ด้านบนนะครับ ก็คือ การเปล่าขีด nursing ขีด home web app นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับลิงก์นี้จะแปะอยู่ที่แบนเนอร์ของเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีอยู่แล้วนะครับ แล้วระบบนี้รองรับอุปกรณ์ยังไงนะครับ ก็คือในมือถือก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ จะมีให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ มาเริ่มกันที่นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการกรอกนะครับ การกรอกแบบฟอร์ม อันดับแรกนะครับ ให้เรากรอกเลขที่บัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักของเรานะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ใส่ไปให้ครบจำนวน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็ชื่อผู้จองนะครับ ในที่นี้ผมขอใส่เป็น artwan นะครับ แล้วก็ตำแหน่งมีไหม ถ้าเกิดไม่มีให้ใส่ขีดครับ ขีดกลางนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้จริงนะครับ อันนี้ผมเน้นเลยว่าติดต่อได้จริงนะครับ ก็ใส่ไปเลย สิบ ตัวนะครับ แล้วก็วันที่จองเลี้ยงหรือทำกิจกรรมนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับในที่นี้ครับผมขอยกตัวอย่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม แล้วก็ ช่วงเวลาที่จองก็คือจองได้สามช่วงนะครับ ช่วงเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ก็มาตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ด้านหลังนี้ด้วยนะครับในที่นี้ผมขอจองกลางวันนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนผู้ที่ผู้ที่มานะครับ ก็แล้วแต่เราเลย เนี่ยกิจกรรมที่เราจะมาก็จะมีเลี้ยงอาหารบริจาคสิ่งของกิจกรรมจิตอาสา หรือว่าเราจะมาทำสองอย่าง เลี้ยงอาหารบริจาคสิ่งของเลี้ยงอาหารกับ กิจกรรมจิตอาสา บริจาคสิ่งของ กิจกรรมจิตอาสา หรือทั้งสามอย่างเลย เลี้ยงอาหารบริจาคสิ่งของกิจกรรมจิตอาสาอ่านในที่นี้ผมขอเป็นเลี้ยงอาหารแล้วกันนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ สมมุติว่าวันนี้เรามาเลี้ยง ข้าวต้มอ่าสมมติว่าเป็นข้าวต้มนะครับ ถ้าเกิดมีมีมากกว่าข้าวต้มเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับ แล้วในช่องนี้นะครับในสามช่อง ก็สามารถที่จะเลื่อนเลื่อนขึ้นมาเลื่อนได้นะครับ ถ้าเกิดเรามี มี รายการ รายการมากกว่าที่ที่เราสามารถมองเห็นก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาได้นะครับ แล้วก็สิ่งของที่บริจาค ในขั้นต้นเราก็ใส่ไปเลยหัวขีด ถ้าเกิดไม่มีนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดเราลืมใส่ล่ะมันจะขึ้นยังไง ก็ลองกดบันทึกนะครับอ่า เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าโปรดกรอก field นี้อ่าอันนี้ก็ให้ใส่ขีดกลางไปนะครับ ในกรณีที่เรามา เลี้ยงอาหารอย่างเดียวนะครับ โดยที่เราไม่มีกิจกรรมจิตอาสาหรือว่า รายการสิ่งของบริจาคนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้กดบันทึกครับหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมา มาบันทึกข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แป๊บเดียวก็จะมีลายเด้งขึ้นมานะครับ ก็เป็น ในลายกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมีลายเด้งไป โดยที่เราไม่ต้อง เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมา เอ่อระแวง ว่ามีคนเข้ามาจองเลี้ยงไหม หรือว่าต้องเข้ามาดูระบบตลอดเวลาก็จะเป็นจองใครจองนะครับ ชื่อว่าอะไร เลขที่บัตรประชาชน เบอร์โทรอะไร ตำแหน่งอะไร จำนวนผู้ที่มานะครับ วันที่จอง กิจกรรมอะไร วันที่จองทำกิจกรรมเวลาไหน รายการอาหารคืออะไร รายการสิ่งของมีไหม รายการกิจกรรมจิตอาสามีไหม แล้วก็ เจ้าหน้าที่ผู้รับก็คือยังไม่มีผู้รับนะครับ ตอนนี้สมมุติว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้รับอยู่ เขาก็จะมี ระบบนี้ก็จะมี เป็นระบบ back end นะครับ หรือว่าเป็นหน้าของแอดมินนะครับ ก็สามารถเข้าไปบริหารได้ ว่า มี ท่านใดนะครับที่เข้าเวรอยู่ก็จะเป็นผู้รับจองไปนะครับอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการจองของเราสมบูรณ์แล้วให้เรามาที่นี่ครับ ปุ่มค้นหานะครับ คลิกไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมคอมผมเก่ามาก อ่าก็จะมาที่นะครับ หน้าค้นหานะค้นหาข้อมูลผู้จองเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ให้อ่านก่อนนะครับ โปรดสังเกตการจองที่สมบูรณ์จะต้องมีชื่อเจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องปรากฏอยู่ในช่อง เจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องนะครับ อ่าอย่างเมื่อกี้นี้ เราจองไว้ เลขสามตองสามนะครับเรา ในที่นี้ขออนุญาตนะครับ อ่าอันนี้พบข้อมูลของคุณนะครับ ก็ดูเลยว่ารายการของเราถูกไหมนะครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องอ่าช่องนี้จะเว้นว่างไว้เลย ช่องนี้เว้นว่างไว้ก็คือ อันนี้การจองของเราจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ จนกว่าเราจะได้ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะ ติดต่อกลับมา แล้วก็ มีรายชื่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ผมเน้นอีกอีกครั้งหนึ่งครับว่า สถานสงเคราะห์คนชรานะครับ จะไม่มีการเรียกร้องเงินบริจาค ใดๆก่อนเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะมานะไม่มีการ เรียกร้อง ทรัพย์สินเงินทองของท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้ดูว่าถ้าเกิดอยู่ในโทรศัพท์มือถือหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอมือถือบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับหน้าจอของ ไลน์ Application นะครับเห็นระบบการจองเลี้ยงคุณยายนะครับ ที่เราได้จองไว้เมื่อกี้นี้ เด้งขึ้นมาใน แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ระบบหน้าตานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนกันเลย แต่สังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นการรองรับนะครับ ของโทรศัพท์มือถือสมมติว่า อันนี้ อันนี้ก็ใส่เลขใส่อะไรไปตามปกติ ส่วนหน้าจออันนี้ก็จะเป็นการรองรับไม่ว่าจะเป็นวันที่เป็น อะไร ให้สะดวกสบายในการ ในการใช้งานนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ในหน้า ค้นหาบ้างนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้จองไว้อ่ะ อันนี้ผมขออนุญาตใส่ เลข ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพบนี่ครับ พบข้อมูลของคุณเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ่านี่ครับ คราวนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับ ได้มีการเข้าไปในหน้า หลังบ้านนะครับ หรือ back end นะครับ ก็มีผู้ เจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการจองเลี้ยงก็คือถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการจองเลี้ยง ในทุกๆเช้าช่วงเวลา หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้านะครับ วันที่มีผู้จองเลี้ยงไว้ ระบบจะกวาดรายชื่อและกิจกรรม โดยอัตโนมัติส่งไปยัง ไลน์ แอปพลิเคชัน ทำให้ไม่พลาดในการเตรียมการจองเลี้ยง และขอเชิญท่านที่สนใจที่จะจองเลี้ยงผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์คนชรา เฉลิมราชกุมารีหลวงพ่อลำใยอุปถัมภ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีก็เรียนเชิญเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ และเพื่อเป็นการให้กำลังใจสำหรับช่อง artwan Channel นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ